ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วจ้ะ กับ Time to be happy Channel by เล็กสวีเดนจ้ะพี่น้อง จ้ะพากันเป็นจั่งใดแน่น้อจ้ะพี่น้องจ้ะสำบายดีซุคนบ่จ้ะ <laughs> เล็กก็สำบายดีอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ ไอ้หัวตาประซุมประซุมเสร็จไอ้ไอ้เที่ยแรกตอนแรกไอ้เล็กเล็กเฮ็ดคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องคลิปไอ้เบิ่งเช้านี่ล่ะ คลิปเฮ็ดเบิ่งเช้านี่ล่ะละบาดนี้ก็ไอ้ <laughs> ไปเข้าห้องประชุมนะพี่น้องเข้าห้องผิดจ้ะเข้าห้องผิดอีกแล้วจ้ะพี่น้องคือจั่งไอ้เล็กเฮ็ดคลิปเบิ่งเช้านี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไอ้ปกติช่วงเช้านะช่วงเช้าไอ้ช่วงสามโมงช่วงเก้าโมงน่ะมันเป็นของไอ้คนประเทศไอ้สวีเดนนะจ้ะพี่น้อง ประเทศสสวีเดนน่ะเพิ่นสิไอ้คล้ายๆว่า อ่าช่วงแรกสำหรับคนที่เว้าภาษาเป็นแล้วก็รู้เรื่องหลายนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นเข้าไปพี่น้องจ๋าคือเล็กเฮ็ดนั่นล่ะจ้ะไปนั่งอ้าปากซอรออยู่จ้ะพี่น้องบาดนี้ก็เลยบาดนี้ช่วงบ่ายมาจั่งแม่นของไอ้จั่งจั่งแม่นไอ้ไอ้ไอ้ของคนที่แบบว่างูๆปลาๆรู้แหน่บ่รู้แหน่น่ะจ้ะพี่น้อง ที่ว่าเว้าภาษาก็คือแบบว่าเพิ่นสิเว้าช้าช้าจ้ะเพราะว่าเพิ่นรู้ว่ากลุ่มนี้ก็คือยังทันได้เก่งน่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ๊ย เที่ยสิแล้วจ้ะพี่น้องบาดนี้ตกค่ำมาพี่น้องเอ้ยเล็กสิเว้าสู่ฟัง ตกค่ำมาไอ้เพิ่นเพิ่นให้เขียนไอ้ไอ้สมุด ซี วี เนาะอ่ากระดาษ ซี วี พ่อใหญ่ไออยู่ทางพู้นศูนย์หลายพี่น้องเอ้ยไอ้หลังจากหลังจากประชุมเสร็จแล้ว ศูนย์หลายไอ้ศูนย์ศูนย์ให้พ่อใหญ่จ้ะพี่น้อง เว้าพื้นพ่อใหญ่อีกละจ้ะนั่งอยู่พู้นล่ะจ้ะพี่น้อง ไอ้แม่นหยังไอ้รู้บ่เพราะว่าทางทางกรมแรงงานเพิ่นให้เขียน ซี วี แม่นบ่ล่ะจ้ะพี่น้องเพิ่นให้เขียน ซี วี แล้วก็คำว่า ซี วี น่ะก็คือรายงานตัวทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นภาษาบ้านเพิ่นเบิดเลยแหมจ้ะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเล็กสิเอาให้เบิ่งมันมันเป็นคล้ายๆว่าเราต้องเขียนรายละเอียดอ่าเกี่ยวกับตัวเราแล้วก็เขียนว่าเราเฮ็ดอ่างานมาตั้งแต่จักปีแล้วเฮ็ดอยู่ไสแหน่น่ะจ้ะพี่น้อง ทุกอย่างก็คือเป็นภาษาภาษาบ้านเพิ่นแล้วทางอาระเบียดน่ะเพิ่นส่งอีเมลมาให้เล็ก เล็กก็เลย เล็กก็เลยเอาให้พ่อใหญ่เบิ่งว่าซอยฉันแหน่ว่าซั้นพี่น้อง เป็นสาเหตุที่ให้ให้ให้ว่าสิบ่จ่มดอกจ้ะพี่น้องเล็กเล็กว่าสิบ่จ่มดอก เพราะว่ารู้สึกว่าเลาเลาจั่งใดล่ะ ถ้าถ้าถ้าเล็กรู้ภาษาสวีเดน ถ้าเล็กเก่งน่ะเล็กสิบ่เล็กสิบ่ง้อจักหน่อยเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้จั่งใดจั่งพี่น้องเว้าก็เว้าเนาะ ไอ้ ไทบ้าน <laughs> ไทบ้านพี่น้องนะคือเป็นไทบ้านเล็กบ่จ้ะ ไทบ้านเล็กนี่เฒ่าพอแรงแล้วเล่นเกมนะจ้ะพี่น้อง คันเลายากเล็กสิบ่ว่าเดะจ้ะพี่น้อง อั่นให้เล็กจ่มซะเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เล็กจ่มบ่แม่นจ่มหยังดอก เหลียใจจ้ะพี่น้อง เล็กให้ช่วยแค่นิดเดียว จ่มความนั้นความนี้นะว่าไอ้ ไอ้ คล้ายคล้ายว่าสิให้ฉันช่วยคุณตลอดตลอดไปเป็นไปบ่ได้ว่าซั้น คุณต้องรู้จักช่วยเจ้าของแหน่ว่าซั้น ปื๊ด พี่น้องจ๋าแล่นตำเติ้งเลยจ้ะ แล่นแล่นตำเอิกเติ้งเลยจ้ะ คือแบบว่ารู้สึกว่าน้ำตามันไหลตกฮาดฮาดทางในพี้ ป๊าดทิโธ่ว่าซั้น คันฉันอ่านหนังสือเป็นนะ ถ้าฉันรู้เบิดซุอย่างนะ นี่มันเป็นคล้ายคล้ายว่ามันเป็นหนังสือที่แบบว่าละ อ่า ทางการเนาะจ้ะพี่น้อง มันบ่แม่นว่าให้เขียนเล่นเขียนหัวไปเรื่อยเรื่อย มันคือว่าทางการแล้วก็เรามาอ่านน่ะจ้ะพี่น้อง เราบ่ได้เก่ง พี่น้องจ๋า นี่ล่ะเล็กก็เลยใจร้ายให้พ่อใหญ่ ใจร้ายหลายหลายพี่น้องจ้า มื้อนี้ประชุมก็ประชุมก็เราก็บ่ได้ใช่ว่าเราสิเข้าใจทุกอย่าง แถมยังเพิ่นส่งอีเมลมาให้อ่านแล้วก็ให้เขียนทุกอย่างเป็นภาษาเพิ่นเบิดซุอย่างพี่น้องจ๋า เป็นภาษาเพิ่นเบิดซุอย่าง เดี๋ยวเล็กสิเอาขึ้นให้เบิ่งคือแบบว่าทุกอย่างเป็นภาษาเพิ่นพี่น้อง แล้วก็เราอ่านเราก็แทบบ่เข้าใจเบิด ห่าลางเที่ยเล็กได้เอาอันใดที่ว่าเราบ่เข้าใจ คำใดบ่เข้าใจพี่น้อง ต้องเอามาแปลในโทรศัพท์พี่น้องจ๋า แล้วสิให้เราไปอ่านแล้วก็เขียนทุกรายละเอียดเป็นไปบ่ได้โดยบ่มีคนช่วย คันซั้นเล็กสิมีมาเฮ็ดหยังคำว่าผัว พี่น้องให้เล็กเว้าแบบบ้านบ้านเราซะเนาะพี่น้อง เราก็ว่าเราก็ว่าเพิ่นก็เป็นคนบ้านเพิ่น เพิ่นก็ภาษาบ้านเพิ่น เพิ่นก็ต้องช่วยเราได้แม่นบ่ล่ะ บาดนี้บ๊วยบ๊วยแต่เล็กประชุมเสร็จพี่น้อง เล็กบอกว่าคุณให้ อ่า มาช่วยอันนี้ให้ฉันแหน่ว่าซั้น เขียน เขียนไอ้ อ่า Persoonlijk brief แล้วก็ไอ้พวกที่ว่าแนะนำตัวแล้วก็ ซี วี อิหยังหมู่นี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สองกระดาษพี่น้อง กระดาษ แล้วบ่แม่นกระดาษไอ้เขียนสั้นสั้นเดะจ้ะพี่น้อง ถ้าเขียนสั้นสั้นแค่ว่า เอ้อ ไอ้แนะนำตัวเราซื่อซื่อนี่บ่แม่นบ่แม่นไอ้ทางการนี่เราก็พอเขียนได้อยู่จ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ แล้วบาดนี้มาเว้า เล็กก็เลยป๊าดทิโธ่ว่าซั้น อ่า ก็เลยมานั่งบาดนี้ นั่งอยู่เดะพี่น้อง ที่ทักที่เที่ยอยู่ ที่ทักที่เที่ย เล่นเกมพี่น้องจ๋า เล่นเกมบ่ได้ยากหยังจักหน่อย บ่ได้ยากเลยจ้า ถ้าถ้ายากนะเล็กสิบ่ได้ว่าดอกจ้ะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นนี่ล่ะ เหลียใจเจ้าของก็เหลียใจพี่น้องจ๋า อย่าให้ข้อยได้เก่งเด้อภาษานี่ว่าซั้น บาดนี้ห่าลางเที่ยคิดเนาะพี่น้อง เวลาเจ้าไปบ้านข้อยอย่าให้ข้อยได้อันนี้เถาะเด้อว่าซั้น ข้อยสิเว้ากลับเจ้าโลดล่ะว่าซั้นพี่น้อง คิดปานนั้นเดะ เล็ก เล็กเหลือใจเลาหลาย เล็กได้ยินคำที่เลาเว้าน่ะ เล็กก็เลยเหลือใจจ้ะพี่น้อง แต่ถ้าไปฮอดอีหลีแล้วก็บ่เฮ็ดดอกจ้ะ ก็ช่วยเลาคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วมันเป็นความสูนเนาะ สูนน้อยใจน่ะจ้ะพี่น้อง น้อยใจที่เลา เลาคือเว้าให้ได้ เราก็หวังเพิ่งฝีผีเฟิงไข้เพิงไข้เลาเนาะ จั่งใดจั่งแค่ แค่เรื่องแค่นี้น่ะ สิมาเว้าความนั้นความนี้น่ะ เล็กก็เลยเหลือใจพี่น้องจ๋า บาดนี้ เล็กก็เลยมานั่งงุมๆงาๆเฮ็ดของเจ้าของนั่นล่ะพี่น้อง นั่งก็เขียนได้คราวหนึ่งก็มาเบิ่งอีเมลที่เพิ่นส่งมาให้ นั่งเบิ่งอีเมลเสร็จแล้วก็พยายามบาดนี้แนวคำนั้นเราบ่เข้าใจเราก็มาแปลแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เอามาแปลที่เราสิได้เที่ยละบรรทัดพี่น้องจ๋า บาดนี้ เอิ้นใส่เล็กจ้าพี่น้อง เพิ่นจบเกมแล้วเดะน่ะ เพิ่นจั่งเอิ้นใส่เล็ก เล็กก็เลยบ่ปากก็เงียบจ้าพี่น้อง ด้วยความที่เรา เออบ่ช่วยก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวสิเฮ็ดเอง งุมๆงาๆไปนี่ล่ะ เพราะว่ามัน มันเกี่ยวกับถ้าสมมุติเล็ก เล็กบ่เฮ็ดรายงาน เล็กบ่เข้าประชุม เล็กก็บ่ได้เงินจ้ะพี่น้อง บ่ได้เงินจากทางไอ้ ทางรัฐบาลเพิ่นช่วยน่ะจ้ะ มันต้องเข้าประชุม มันต้องเข้าเฮ็ดกิจกรรมร่วมนำเพิ่นซุอย่างน่ะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะเล็กก็เลยมาเหลือใจ บาดนี้ได้ ได้พักหนึ่งเด้พี่น้อง ได้พักหนึ่งแล้วก็รู้ รู้แล้วล่ะว่า ว่าเล็ก เล็ก เล็กบ่พอใจ รู้ รู้แล้วว่าเรา เราน้อยใจ เราเครียดจ้ะพี่น้อง แล้วบาดนี้ก็บ่ทันดนจ้ะพี่น้อง ก็เลยย่างมา ย่างมาหาเรา บาดนี้ ฉันเว้านำคุณ คุณคือบ่เว้านำ เฮ้ย ว่าซั้น ไผสิเว้าเนาะจ้ะพี่น้อง คนมันเครียดอยู่แม่นบ่ <laughs> คนมันเครียดมันบ่เว้าแล้วจ้ะ เล็กบ่เว้าแล้ว เล็กก็ เอ้า บ่ช่วยก็สิงุมๆงาๆเฮ็ดเองอยู่นี่ล่ะ คล้ายๆว่าเราก็บ่ได้หยิ่ง เราก็บ่ได้นี่ดอก ความที่ว่าเราเหลือใจพี่น้อง ก็เลยพยายาม เอ้า บ่ช่วยก็ต้องเฮ็ดให้เจ้าของให้ได้ประมาณนี้ แต่ว่ามันก็บ่ง่ายนะจ๊ะพี่น้อง บาดก็เลยเพิ่นก็เลยมา มาเฮ็ดให้ เล็กก็นั่งอยู่ทางข้าง เพิ่นก็มานั่งอยู่นี่ ก็มานั่งเฮ็ดให้ล่ะจ้ะพี่น้อง มานั่งเฮ็ดให้บาดนี้ก็ เที่ยขนาดเพิ่นเป็นคนประเทศเพิ่นภาษาเพิ่นพี่น้อง ถามว่าดนปานใด ชั่วโมงกว่าพี่น้องแล้วจั่งเฮ็ดแล้ว ให้คิดเบิ่ง คันแม่น คันแม่นเล็ก เล็กเฮ็ดเองสิบ่สามสี่ชั่วโมง สามสี่ชั่วโมงจักสิแล้วบ่แล้วพี่น้อง เอาคำนี้ไปแปลบาดนี้เอามาแปลเป็นภาษาเพิ่น <laughs> บาดนี้พี่น้อง จ้า มันเป็นจั่งซี้จ้าพี่น้อง นี่ล่ะเล็กมาคิด โอ้ย มันบ่ได้สำบายพี่น้องจ้า นี่ล่ะคำว่าเมียฝรั่งที่ยังทันได้สำบายคือเล็ก ภาษายิ่งภาษาแฮ่งบ่ได้พี่น้องจ้า จ้า อุกอังเอามโนไทย หัว หัว หัวสู้ ยิ้มสู้จ้ะพี่น้อง ยิ้มสู้ เก็บไว้ในใจจ้ะ จักมื้อหนึ่งก็ จักมื้อหนึ่งเราก็ต้องผ่านพ้นมันไปได้ ต้องเรียนรู้ให้ได้ แต่ถามว่าสิเก่งเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง ภาษาแต่ละภาษามัน มันยากจ้ะพี่น้อง แต่ก็สิพยายามพี่น้องจ้า นี่ล่ะเล็กก็เลย รู้สึกว่า รู้สึกว่าเหลือใจล่ะพี่น้อง ก็เลยมาเว้าบาดนี้พี่น้อง อ่า หลังจาก หลังจากเฮ็ดอิหยังให้เราเสร็จแล้วพี่น้องจ้า หิวข้าวว่าซั้นพี่น้อง หิวข้าวสิกินข้าวกับหยังว่าซั้น เฮ็ดให้เราแล้วพี่น้อง บาดนี้กิน อ่า อยากกินกับข้าวไทยพี่น้อง เล็กก็เมื่อยเนาะ เล็กก็เมื่อยปวดหลังนั่งอยู่เบิดมื้อนะจ๊ะพี่น้อง กับปวดหัวนำหั้นล่ะ บาดนี้หิวข้าวกินกับข้าวไทย เฮ็ดกับข้าวก็ซุมปูซุมปุ้ยพี่น้องจ๋า มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวก็บ่มีอารมณ์เฮ็ดดอกเหลือใจ คิดความเว้าของพ่อใหญ่ จักแซ่บบ่แซ่บล่ะกับข้าวจ้ะพี่น้อง จ้า โอเคจ้ะพี่น้อง อ่า เล็กก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> วิดีโอนี่ก็เป็นวิดีโอทั้งจ่มทั้งจ้าพี่น้องเหลือใจจ้า อย่าซ่าเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> อย่าซ่าเล็กเด้อจ้ะ ไอ้เที่ยสิเฮ็ดอิหยังเสร็จแล้วเนาะพี่น้องจ้า โอเคจ้ะพี่น้อง เล็กก็เข้ามาทักทายพี่ๆน้องๆเฮาส่ำนี้ล่ะจ้ะ <laughs> วิดีโอจ่ม วิดีโอจ่มจ้ะพี่น้อง อ่า เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวนำเล็กเด้อจ้ะพี่น้องจ้า